สวัสดีค่ะ สาวจันจะไปทำงานแล้วนะคะ ก่อนไปทำงานเด้อ จักหน่อยเด้ จักหน่อย สาวจันจะเอา ว่าสิกินน้ำส้มจักหน่อย มีเวลาอยู่ จะมาเล่าเรื่อง ที่ว่าผัวเมียทะเลาะกันเนาะ ในต่างประเทศมันจะมีปัญหาแบบไหนนะ เมื่อคืนกินแจ่วปลาว่าซั่น โอ้ย นอนสลบไสล คลิปก็บ่ได้เฮ็ด คลิปไม่ได้ทำ ถ้าทะเลาะกันในอเมริกานะเธอ กฎหมายคุ้มครอง บ่ต้องตบตีกันให้ยาก อีหลี บ่ต้องตบตีกันให้ยาก อยู่ในอเมริกา ถ้าตบตีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง บอกเลยว่า กฎหมายคุ้มครองไม่ใช่ว่าคุณจะปลอดภัยหรือว่าไม่ปลอดภัยนะ คุ้มครองเหตุเป็นเหตุ เหตุนั้นคุ้มครองเหตุนั้น กฎหมายนี้คุ้มครองเหตุนี้นะ เขาจะไม่ปล่อยละเลย กฎหมายถึงเลย แค่ให้เราไปแจ้ง กฎหมายก็มาเลยค่ะ แล้วก็ไปจ้างทนายกันเอาเอง ตำรวจรับรู้ แล้วก็ไปจ้างทนายกันเอาเอง ส่วนมากเขาจะไม่มีการบิดพลิ้วเรื่องความรับผิดชอบทางอเมริกาน่ะ ที่รู้นะ ที่ไม่รู้ก็จะไม่พูด จะพูดในสิ่งที่รู้ แล้วไม่เคยที่ตบตีหรืออยากจะหย่าร้างนะ เพราะว่ามันถึงจะมีคนมารับผิดชอบเรื่องราวของเรา แต่มันยุ่งยาก แต่มันยุ่งยาก ยุ่งยากเรื่อง <coughs> ยุ่งยากเรื่องอะไร เอกสารค่ะ มีแต่เอกสาร มีแต่เอกสาร เอกสารไม่ครบไม่พูด ไม่นัด เอกสารไม่ เขาเอิ้นว่า คือไม่เพอร์เฟกต์ ก็พิจารณาแล้วไม่ได้ ทนายก็แบบสามารถที่จะพลิกเหตุได้ที่จะชนะใครก็ได้จั่งซี้นะ คือการจากเล่นมวยจั่งซี้นะ ทนาย เขาต้องมีการจด อะไรอย่างก็ จดความปลอดภัยของเขาแล้วก็จดลิขสิทธิ์ของเขา เอ้ยพอมา มันไม่ใช่เรื่องเราก็เลยไม่อยากพูดเนาะก็คือแบบว่า ถ้าคุณอยากชนะน่ะ คุณต้องลงเงินน่ะ จ้างทนายที่แบบ เข้มแข็งอ่ะจ้างทนายที่แบบต่อสู้ให้เราได้สินะ ก็เลยโอ๊ยทำไปทำมามันเสียเงินซื้อได้เนี่ยมันบ่แม่นแค่เสียผัวเสียเมียเสียลูกเด้เขาทนายเอิ้นเงินมาจังสิเจ้าก็ต้องจ่ายแม่นบ่ล่ะ มันเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวนี้หันจะออกไปทำงาน ไปข้างหลังบ้าน นั่นแหละ ทีนี้ก็เลยคุยกับแฟนว่า ถ้าเป็นไปได้อะให้หายใจเอาเด้อหรือว่าเดินหนีกันไป หรืออะไรก็ได้ที่จะไม่ให้เราโอ้ยเหลือบ้านสาวจันได้นี่บ่ได้เอาขยะออกนะเอาขยะออกก่อนโอ้ยขับมาป่านนี้แล้วถอยหลัง <laughs> ลืมเอาขยะออกก็อยู่หลังบ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหน หลังบ้านสาวจันปลอดภัย เดี๋ยวสาวจันจะเอาขยะออกก่อนเรื่องของเรื่อง ยังบ่มีใครรับผิดชอบอย่างเลยสักอย่างลูกยังไม่มีความรับผิดชอบค่ะพ่อแม่มีแต่ความรับผิดชอบโอเคเดี๋ยวสาวจันไปเอาขยะออกมาก่อนนะ จอดกลางโลดเดี๋ยวแป๊บนึงก่อไว้ก่อนอ่ะสบายใจแบบนี้ <laughs> ไปทำงานแบบสบายใจอุ้ยมีเรดาร์ผมได้หัวมันนี่นะโอเคไปกันค่ะ ใช้เวลาอัดคลิป10 นาที ก็ไปก่อนเวลาถึงไหนแล้วคะเมื่อกี้นะถึงผัวเมียทะเลาะกันหรือไม่ใช่ผัวหรือบางคนจะไม่มีลูกติดไม่มีอะไรก็ทะเลาะกันที่มันไม่มีการหย่าร้างกันเยอะที่สุดน่ะนี่แหละเอกสารมันหลายเอกสารมันเยอะแล้วค่าแพงแล้วคุณจะต้องมาหยุดงานอีกสารพัดสารเพมันดูแล้วมันไม่คุ้มในการที่ครูจะฟ้องหย่ากันอ่ะมันไม่คุ้มกับเงินที่คุณได้กับเสียเวลาไปแล้วก็มันหลายอย่างก็คือแบบมันไม่คุ้มน่ะมันไม่คุ้มค่ะ ความสุขน่ะ ความสุขความพอใจน่ะ บางทีเงินกี่ล้าน หลายสิบล้านก็มันไม่คุ้มครองหรอก มันไม่ได้หรอก มันซื้อไม่ได้เด้ ก็เลยมาดูเว้ย ชีวิตเราสำคัญที่สุดยิ่งกว่าอื่นใด ต่างคนต่างรักกันเนาะ เห็นใจกัน ยังดีกว่าฟ้องร้องกันเด้ ฟ้องร้องกันในมีแต่เสียกับเสีย มีแต่เสียกับเสีย และทำให้เป็นนิสัยไปด้วย ทำให้นิสัยติดตัวไม่ดีไปด้วย ก็เลยถึงไม่มีใครหย่าร้างเพราะอะไรล่ะ การเหตุหย่าร้างน้อยเพราะอย่างล่ะ อเมริกา นี่แหละมันแพง ใครจะไปจ้างทนายเป็นล้าน หลายล้าน ไหนจะเอกสารอีกอ่ะ ใครจะไปจ้าง เสียเวลาอีกอ่ะ ไม่มีใครนั่นหรอก ขนาดค่าประกันรถนี่แหม ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องทำประกงประกัน ถ้าใครกลัวหายกลัวเสีย กลัวไม่ปลอดภัยกับทรัพย์สินของท่าน มีแต่ประกันทุกอย่างโลด นั่นแหละ ถามว่ามันดีไหมกับชีวิตคุณ มันดี แต่คุณมีปัญญาจ่ายก็จ่ายไปนะ สู้คุ้มครองเอาเองตัว ยังจะดีกว่า คุ้มครองเอาเอง ดูแลกันเองยังจะดีกว่า เงินก็มีใช้เด้อ กินก็กินดี สุขภาพจิตก็ดี ความรักในครอบครัวมันไม่ต้องซื้อเด้ มันผลิตเอาเองทุกวัน สภาพจิตใจดีมันก็รักกันได้คนเรา นั่นแหละ ก็เลย คลิปนี้เป็นคลิปที่ให้ก็คือให้ความรู้นะ ทำ YouTube มันต้องแบ่งปันความรู้ ให้กับคน คนถึงจะมาดูเรา ใครไม่ชอบก็กดผ่านก็แค่นั้น อย่ามาเกลียดชังกัน ใช้วาจาดราม่ากัน บูลลี่กันเนาะ มันก็ไม่เสียสุขภาพแหม ใช่ไหม แค่นั้นเอง เราเป็นรู้มายังไงเราก็บอกไปอย่างนั้น อยู่ที่ว่ามันจะช่วยท่านได้หรือเปล่านั่นแล้วแต่คุณเด้ แต่เราบอกสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ควรรู้แหม ใช่ไหม พอคลิปนี้ก็มาเป็นแบบ <laughs> มาเป็นนั่นหน่อยนะ มาเป็นมีสาระหน่อย แต่ก็มีอีกเยอะแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์สาวจันทร์ที่จะต้องมานั่งเล่าเรื่องพวกนี้นะมันไม่ใช่สไตล์สาวจันทร์มันคนขำๆคนตลกตลกไหมใช่ไหม นั่นแหละ มีปัญหาในอเมริกาผัวหย่าร้างเกิดอะไรขึ้น มาฟัง ไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ต้องเสียภาษีทุกอย่างได้เงินจากไหนก็เสียภาษีหมดตัว เงินรายได้นะเสียภาษีหมด โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ จะไปหา แวะกินขนมจักหน่อย <laughs>